ค้างไว้ก่อน
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ฮะ แล้วคนนี้ใครอ่ะคนเนี้ย
คนนี้คุณสุวิชา
อ๋อ
ที่ถูก ที่ถูกกล่าวอ้างในใน ในการแจ้งความอะค่ะที่ว่ามีการติดต่อไปอะ
อ่ะช่วยถือ นี่ใช่ไหมคนที่ถูกที่ที่ที่เป็นคน
ใช่ ถือสิถือ ถือให้เห็นเห็นชัดๆเลย
ก็ใช้เวลาสอบสวน
ที่กองปราบเขารับเรื่องเมื่อเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราไปแจ้งความ
ใช้เวลาสอบสวนนานมากเพราะว่าผู้เอ่อผู้ร้องเรียนเนี่ยประมาณน่าจะยี่สิบกว่าคน
ฮะ ครับ
นะครับก็สอบสวนคนนึงก็ตกประมาณ ชั่วโมงชั่วโมงกว่าอย่างเงี้ยแล้วก็เลยว่าก็ผ่านไปสองวันสามวันถึงสอบสวนเสร็จ แล้วทางเอ่อกองปราบก็จะบอกว่า ขอเวลาทำสำนวน
อ่าฮะ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจริงๆเหตุเกิดตั้งแต่วันจันทร์ที่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยหลบหนีนะฮะก็นัดผมไปแล้วขอตอนเที่ยงฮะแล้วก็หลบหนีไปนะครับผมวันเที่ยงวันจันทร์
ยื่นมา
ก็กว่า จะสอบสวนเสร็จก็เกือบพฤหัสศุกร์นะฮะกว่าจะจบนะฮะแล้วก็ พอมาวันวันจันทร์ก็สอบถามไปก็บอกว่ายังไม่ได้ออกหมายจับ ตัวนี้ก็เลยว่า
เหตุผลที่บอกว่ายังไม่ออกหมายจับเพราะอะไร
เพื่อนก็เลย
เขาแจ้งไหม
ออกกำลังรวบรวมสำนวน
กำลังรวบรวมสำนวนอยู่
ใช่ครับผมก็
อืม
จนถึงวันนี้
ไม่เป็นไรรับ
จนถึงวันนี้นี่มีหมายยัง
เอ่อยังไม่
ยัง ยังไม่มีไม่มีหมายจับออกมา
อืม วันนี้เราเลยมามาร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ครับแต่เราก็พอทราบว่าท่านทางกองปราบก็เริ่มเริ่มสอบสวนแล้วบ้างนะหลังจากที่มีการโทรถามผู้
ครับ
เพื่อนผู้เสียหายของเขา
เพื่อนผู้เสียหายทั้งหมด
อ่า
นะว่าขอหลักฐานขอเอกสารคงจะอยู่ในช่วงของการรวบรวมนะฮะแต่เรามายื่นที่นี่เพื่อต้องการที่จะ
อ๋อ
เร่งให้ออกหมายจับ
เร่งรัดอ่าเร่งรัดให้รีบรีบรีบดำเนินคดี
ออกหมายจับ ครับผมว่าตอนนี้เนี่ยก็ ผู้ต้องหาผู้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็หายหอบเงินหายไปไม่น่าจะต่ำก็เจ็ดแปดวันแล้วนะฮะก็คงจะ
อ่า ฮะ ผู้เสียหายตอนนี้เท่าที่คุยกันมีทั้งหมดกี่รายฮะ ประมาณประมาณ
เอ่อ ยี่สิบห้าราย
ยี่ ยี่สิบห้าราย วงเงินทั้งหมดเท่าไหร่ฮะที่ถูกถูก
วงเงินทั้งหมดถ้ารวมของผมจะประมาณสี่สิบล้านครับผม
อ่า
ล้านครับ
ล้าน
ไปรู้จักกับทางผู้ต้องหาได้ยังไงอะ
ส่วนตัวผมเนี่ยรู้จักกับทางเอ่อ ทางแฟนของเขานะฮะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็แล้วก็ไว้ใจนะฮะตรงนี้ก็เลยว่า ร่วมลงทุนแล้วก็ช่วยเหลือด้วยมีให้ยืมก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็หลายๆอย่างนะฮะ
ไอ้เรื่องที่ถูกไป
ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็แตกต่างกันไปไม่ไม่ใช่เคสนี้เคสเดียวนะครับ
header มันผิดอะค่ะ
มีประเภทติดต่อโดยตรงก็มีกระทางกระทางกระทาง ผู้ต้องสงสัยก็เป็น นอกจากจะเป็นเรื่องของ iPhone เนี่ยเรื่องของโทรศัพท์ทุกยี่ห้อนะฮะก็จะมีเรื่องของ
อืม
voucher โรงแรม ที่ร่วมกันลงทุนนะฮะ ก็มีหลายๆอย่างครับผมตอนนี้ถ้ารายละเอียดเนี่ยทางทางกองปราบนี่จะมีมีทั้งหมดแล้ว
ไม่ใช่แค่ iPhone จะมีทุกยี่ห้อที่เขาหาได้
ใช่ครับไม่ใช่ iPhone อย่างเดียวมีทุกยี่ห้อเขาหาได้ทุกยี่ห้อ MacBook ก็มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ
อ๋อ
voucher โรงแรม อันนี้ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะจริงๆแล้วถ้าเกิด วันนั้นที่กองปราบก็จะเห็นว่ามากันหลากหลายมาก ยี่สิบ คน แต่วันนี้เนี่ยมันมันมันหลายหลายคนที่โดนหลักหลักแสนเนี่ยก็เริ่มล้าแล้ว ก็ก็ก็ปล่อยแล้วอะไรเงี้ยหลักแสนห้าหกแสนก็เริ่มปล่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เยอะมากผู้เสียหายเยอะมากครับ
ไม่เป็นไรหรอกได้ปิดไฟนะปิดไฟไหม ปิดไฟป่ะ
คนอยู่คนอยู่จะปิดไหม
อ๋อนึกว่าไปปิดไฟให้
ดำเนินการไงมั่งดำเนินการไงมั่ง พี่อ่ะดำเนินการไงมั่ง
ก็เดี๋ยวทำเรื่องไปที่
รับเรื่องแล้วอ่า
แต่อย่างน้อยผู้บัญชาต้องรับรู้ก่อน
ครับ
แล้วตามตามเรื่องให้
ครับ
นะครับผู้บัญชาต้องรับรู้ก่อนแล้วก็ตามเรื่องให้
ครับ